เนี่ย ข้างบนมันเป็นไอ้นั่นเนาะ มันไอ้นะ หาดไปก่อนอาทิตย์หนึ่ง คลิปประมาณ200คลิป
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มาแล้วมันเย็นทีนี้ เอาเด้อ คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชาย พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่ รอลูกสาวจิ๊บหาดไปก่อนอาทิตย์หนึ่ง คลิปประมาณ200คลิป จิ๊บกำลังฝอยอยู่ พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่ คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชายถอดรองเท้านะคะคุณ
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มา พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่ มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ มาก จริงๆถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ มานี่
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มา ก็คุยกับมาดา เอามันเดินง่ายกว่าได้ไหม
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มาหาดไปก่อนอาทิตย์หนึ่ง คลิปประมาณ200คลิป เออจะใส่เสื้อแล้วมันเย็นทีนี้ เอาเดี๋ยวแล้วมันเย็นทีนี้ เอาเดี๋ยว พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่น จิ๊บกำลังฝอยอยู่ กุญแจอยู่กับใครแค่นั้นแหละ
แกอยู่กับนางแหละ
อ๋อไม่เป็นไรให้นางไปเลยค่ะ
มาดีมก็ให้นางเขาห้องไปก่อน
เออ เอาเรารู้สึกหนาวแล้วเธอไปที่ไหนเราก็ขี้หนาว มาแก๊งเรา
แม่มานนท์ แม่มานนท์
แก๊งอีสานบ้านนูนค่ะ ตึกนูน ที่เราพักโรงแรมนะคะแต่เราจะเดินเลาะชายหาดกับ ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะคุณ อันนี้มันนุ่มนุ่มเท้า แต่แล้วมันเย็นทีนี้ เอา จิ๊บกำลังฝอยอยู่
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มา
แวบเธอโทรศัพท์
เราผสมโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอคือรถระบอก รูมเมทคัก
มา อันนี้มันนุ่มนุ่มเท้า คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชายแล้วมันเย็นทีนี้ เอาเดี๋ยว มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ นูนค่ะ ตึกนูน ที่เราพักโรงแรมนะคะแต่เราจะเดินเลาะชายหาดกับ ไม่ต้องนูนค่ะ ตึกนูน ที่เราพักโรงแรมนะคะแต่เราจะเดินเลาะชายหาดกับ ไม่ต้อง มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ ม้วนซ้ายแลขวา ระวังผู้ชายชุดลาวเด้อ น้องเพลงเจอไหม อ๋อ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ไอ้พี่จิ๊บยังอยู่ที่เดิมอยู่ เอาแล้วก็คุยกับมาดานั่นน่ะ ให้กุญแจอยู่กับใครแค่นั้นแหละ
แจอยู่กับนางแหละ
อ๋อ ไม่เป็นไร ให้นางไปเลยค่ะ
มายืมก็ให้นางเข้าห้องไปก่อน
เออ เอา เรารู้สึกหนาวแล้วเธอ ไปที่ไหนเราก็ขี้หนาวแล้วมันเย็นทีนี้ เอาเดี๋ยว ม้วนซ้ายแลขวา ระวังผู้ชายชุดลาวเด้อ น้องเพลงเจอไหม พาลูกสาวเดินกลับนะคะ นู่มาก จริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้ ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ นี่ จิ๊บกำลังฝอยอยู่
แวบๆ เธอโทรศัพท์
เราบ่สนโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอขึ้นรถแล้วบอก รูมเมทคัก
มาก มาก จริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้ ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ
แวบๆ เธอโทรศัพท์
เราบ่สนโทรศัพท์ดอกสาวอันนี้
บ่แม่นอันรูมเมทโทรบอกว่าเธอขึ้นรถแล้วบอก รูมเมทคัก
มา เออ จะใส่เสื้อ อ๋อ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ไอ้พี่จิ๊บยังอยู่ที่เดิมอยู่ เอาแล้วก็คุยกับมาดานั่นน่ะ อ๋อ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ ไอ้พี่จิ๊บยังอยู่ที่เดิมอยู่ เอาแล้วก็คุยกับมาดานั่นน่ะ มาก จริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้ ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะ นี่ แต่แล้วมันเย็นทีนี้ เอา เออ ก็คุยกับมาดา เอามันเดินง่ายกว่าได้ไหมเอ่ย จิ๊บกำลังฝอยอยู่ มาเยอะ เดี๋ยวก็มีผู้ชายหมายปองหรอกเธอ มาก จริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำเราก็มีเสื่อหรือมีเก้าอี้นะคะมา <laughs> คลิปเรียวก็ขออนุญาต ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ช่วงนี้เอาบรรยากาศชายมาก จริงๆ ถ้าอยู่แถวนี้ถ้าเรามาประจำ